จมลงไปในน้ำเนี่ยครึ่งคันกระจกหน้ารถแตกยับกันชนหน้าหลุด
อย่าว่าเจอว่าเอาว่าเฟอร์รารี่เป็นเศษที่รถลงไปโอ้โหมันแรงมากเลยนะดูดิสีแดงยังติดอยู่เลยเห็นปะทุกคนเห็นปะ สีแดงๆยังติดอยู่เลยอ่ะเฮ้ยกูเจอของดีเพื่อน ดูดิ มีระเบิดป่าวะเพื่อนมีคนแบบมาวางระเบิดไหมอ่ะไอ้ตึงจริงดึงไม่ขึ้น เพื่อน
อะไรวะ
เพื่อนดึงไม่ขึ้นว่ะเฮ้ย
เยอะมากเลยนะ
คืออะไรวะเนี่ย เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนอยู่กับนนท์วันไลฟ์นะครับอยู่กับคลิปแม่เหล็กแรงสูงนะฮะจุดตรงนี้นะครับเป็นจุดที่เฟอร์รารี่สีแดงหล่นลงไปนะครับ
นี่เป็นภาพจากวงจรปิดมันอาจจะไกลนิดนึงนะฮะแต่จะเห็นรถเฟอร์รารี่รุ่น
ค่ะ
F430 มูลค่า10 กว่าล้านกระจกหน้ารถแตกยับประตูด้านซ้ายยุบถึงตัวรถ
ค่ะ
กันชนหน้าหลุดแล้วจมลงไปในน้ำเนี่ยครึ่งคัน
เฮ้ยแต่เดี๋ยวมันหล่นท่าไหนยังไม่รู้เลยอะน่าจะมาแบบแรงมากๆนะครับน่าจะตรงมาแบบ แล้วก็ขึ้นตรงนี้แน่เลยแต่เราต้องไปตรงจุดนะเผื่อจะมีเศษซากเฟอร์รารี่นะไม่ว่าจะเป็นกันชนนะเอาไปขายได้เปล่าไม่รู้บางทีเจ้าของเขาแบบเฮ้ยเศษซากเขาแบบสิ่งของมีค่าบนรถหรือว่าอะไรเงี้ยอาจจะไปคืนเจ้าของแล้วเขาจะให้เงินเรามา20 ล้านนี่นะฮะทุกคนตอนนี้เราอยู่บริเวณที่เฟอร์รารี่นะครับตกลงมานะเนี่ยคือมันใช่เลยครับคือผ่านมาเห็นร้านตรงนี้เลยเห็นปะร้านเด่นตรงนี้เลยแล้วก็มุมนู้นจะเป็นตรงนี้ซึ่งเฟอร์รารี่ตกอยู่ตรงนี้เว้ย เฟอร์รารี่นะมันต้องมีเศษเครื่องยนต์หรือแบบ skirt อะครั้งที่แล้วนะครับใครยังไม่ดูที่เราไปราชบุรีนะเราเจอ skirt รถกระบะแต่ครั้งนี้ถ้าเราเจอชิ้นส่วนเฟอร์รารี่อะแล้วเราเอาไปคืนเขาอะเขาอาจจะให้แบบสินน้ำใจเราประมาณ10 ล้านนี่นะฮะเป็นเศษที่รถลงไปโอ้โหมันแรงมากเลยนะดูดิสีแดงยังติดอยู่เลยเห็นปะทุกคนเห็นปะ สีแดงๆยังติดอยู่เลยอะตรงนี้นะครับเป็นโค้งพอดีถ้าเรามองกลับไปเนี่ยเห็นปะเป็นทางโค้งปุ๊บ โค้งมาปุ๊บอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะเราต้องรีบเว้ยเราไม่รู้จะมีคันไหนเฉี่ยวมาอีกหรือเปล่า
เออไปเร็ว
ดูบูทกูก่อน
นี่ซาบูธเหรอเพื่อน
ทาบูทนะฮะกันหนามกันอะไรได้ป่ะเพื่อนดูทรง
ได้
ตัวเนี้ยทำไปก็เสี่ยวรถว่าจะมีอะไรพุ่งมาหรือเปล่านะ
การอะไรได้หมดแต่การงูไม่ได้ <laughs> สั้นจัด
เฮ้ยเอาล่ะนี่เปล่าเฟอร์รารี่เปล่าทุกคน ใช่เปล่า ใช่
ทำไมมันดูเก่าจังเลยอะเวฟ 125i
ใช่ อาจจะเป็นใต้ โอ้โหชัดเจนเพื่อน
โอ้ย เฮ้ย ฟิล์ม
ฟิล์ม
กระจกข้าง
มันจะเป็นฟิล์มติดหน้ารถป่ะ
ข้างๆอ่ะ
กระจกข้างเฟอร์รารี่เลยป่ะเพื่อนเฮ้ยกระจกเฟอร์รารี่อย่างเงี้ยเอาไปขายได้ป่ะราคาแพงป่ะเนี่ย
10 บาท ตอนซื้ออาจจะแพงพอพังแล้วอาจจะถูก
เฟอร์รารี่เลยนะเพื่อน5 ล้านได้ไหมอย่างเงี้ยโอเคเราเก็บทิ้งเราเก็บทิ้งนะเราเก็บทิ้งเก็บทิ้งเก็บทิ้งนะฮะกระจกอย่างนี้คือกระจกเมกะโพดใช่ป่ะมันจะไม่บาดเนาะ
Yes yes
นี่นะครับเป็นจุดที่เฟอร์รารี่หล่นนะครับทุกคนดูตรงนี้เลยนะฮะ เราลงไปไม่ได้แล้วเมื่อกี้เนี่ยเจอชิ้นส่วนเลยเดี๋ยวจะเอาแม่เหล็กแรงสูงลองโยนไปดูอาจจะมีอะไรหล่นเหลืออยู่นะเราต้องรีบนะครับจุดนี้จุดอันตรายมากนะเกาะกลางเลยนะฮะเฮ้ยกูเสี่ยวว่ะ
น้ำ เออ เออดิ
ลองแพนกล้องกลับไปดิเพื่อน
รถมันวิ่งไปวิ่งมาบ่อยอ่ะ
โอ้รถจะมาชนเราปะวะ โอ้อันตรายนะเนี่ยเพื่อน
น่ะเฮ้ย เสียวว่ะไปสักทีสองทีเถอะ
เรามันหลบ ไปดีกว่าไป1 2ไปเลยโฮ เฮ้ย
เฮ้ยรถเยอะมากเลยนะใช่จากในคลิปดูดินนท์
โอ้กูเสียวรถว่ะ โว้ โอ้
รถโอ้ยรถ
ดูดิ เฮ้ยอะไรวะเพื่อน
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เหล็กเป็นก้อนเหล็กเว้ย
เศษเหล็กอ่ะ
เหล็กอะไรก็ไม่รู้นะ
ดูรถดิถ้าเกิดสมมติโค้งมาอย่างเนี้ยดูดิเห็นปะ
โอ้ย
เนี่ยนนท์ดูทางตรงนั้นดิ
อันตรายนะครับทุกคนฮะไปก่อนไปก่อนแป๊บนึงนะเราต้องรีบแล้ว
เอาไหมเอาไหม เฮ้ยนนท์จะเหยียบมาทำไมเพื่อน
อย่ารีบเกินเดี๋ยวไปตรงจุดตรงนี้รถเลยมา ไปเฟอร์รารี่
โอ้โหข้ามฝั่งไปดิ
ตุ้มเอาละลากครับลากครับลากครับ ไม่มีอะไรนะ
ไม่มีอะไรนะ
ไปต่อไปต่อนี่ตรงนี้เลยพุ่มเนี่ย โอ้โหโดนหัวใครบอเสียงดัง ตกใจหมดไม่มีอะไรนะครับใต้สะพานใต้สะพานใต้สะพานอาจจะแบบว่าในรถเนี่ยอาจจะมีของมีค่าแล้วแบบจังหวะที่เกิดอุบัติเหตุแล้วมีของกระเด็นหล่นลงไปอะไรเงี้ยไป มีเสียงกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
โดนขวดเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ย
เจออะไรก็ไม่รู้
เศษเหล็กนะ
เฟอร์รารี่อยู่ไหนเดี๋ยวใต้สะพานนี้บ้างนะไป สะพานตรงนู้นนะครับยังมีคราบของเฟอร์รารี่สีแดงๆติดอยู่เลยนะอุ้ยแล้วสีอ่ะการ custom การออกรถมาเนี่ยสีเนี่ยโคตรแพงเลยนะจะบอกให้ถ้าเราแบบขูดสีที่มันเป็นรอยอ่ะเอาไปขายได้ไหม <laughs> เอาเกล็ดสีไปขายเหมือนร้อนเงินตอนเนี้ย อย่าว่าเจอว่าเอาว่าเฟอร์รารี่เฟอร์รารี่ อุ้ย อุ้ยกิ่งไม้อาถรรพ์เพื่อน
เฮ้ยได้กระป๋องอะไรมาเว้ยโอ้โหโอ้แย่อมโน
เฮ้ย กระเด็นเหรอ
โอ้โอ้กูเหม็นหมดแล้ว
ตกใจหมดเลยเนี่ยจะเป็นของคนในรถนะที่กินนะกูก็พูดไปเรื่อยอ่ะเฮ้ยสีแดง
เฮ้ยทำไมมันเปื่อยอ่ะ
มันอยู่น่าจะอยู่นานเกินอ่ะนี่
เออเหล็กละลาย
อ่ะประมูลครับผม150เอาไปไปใต้สะพานนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทะลุดงนี้ไปเลย
โอ้ย เฮ้ยต่อไปต้องซื้อ
โอ้โหไปตีปลากันดีกว่าเจอแต่ขยะใต้สะพานนี่แหละ ดูซิมีอะไรไหมอาจจะมีแบบหีบสมบัตินะบางคนแบบว่าอาจจะมีแบบโจรขโมยมาแล้วตำรวจไล่ตามแล้วก็แบบไม่กล้าไปอ่ะแล้วก็ปุ๊บโยนสมบัติทิ้งในนี้ก็เป็นได้
เฮ้ยนนท์
ใครจะไปรู้
มีรถมาจอดวะเฮ้ยเพื่อน โดนแล้วมึง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะเพื่อน
เฮ้ย
เหยื่อปลอมป่ะ
เหยื่อปลอมไหม
ปุ้ม
เออเหยื่อปลอมเหยื่อปลอมมีกิฟต์ติดมาด้วยนะ
นี่อ่ะเสียมือทองเอาไปเหยื่อปลอมเน้นๆเลยจุดตรงนี้เลยเฟอร์รารี่ตกตรงนี้
เฮ้ย ลุย one two three
ไป
3 2 1
ตูม โอมนะโมนะโมเหนียวหนึบ เหนียวหนึบมาแล้วมาได้แน่นอนอันนี้ได้แน่นอนครับชัวร์ ชัวร์ ว้าเฮ้ยนี่เนี่ยจะเป็นตะปูเฮ้ย เนี่ย
เฮ้ย
ของเฟอร์รารี่หรือเปล่าเพื่อน
ใช่ไหม
ทุกคนฮะ
อะไรนะ
ใช่หรือเปล่าไปย้ายที่กันดีกว่า <laughs> เขาคงเก็บไปหมดแล้วล่ะที่สำคัญเราเจอแค่นี้นะฮะหลักฐานสำคัญนะครับนี่ ระดับกระจกเฟอร์รารี่นะครับใครชอบรถนะติดต่อนนท์มาได้ครับผมขายกันเองครับประมาณ150,000นี่คือเศษของเฟอร์รารี่เลยนะครับอาจจะเป็นแบบว่าชุดแต่งที่เขาทำมาแบบพวกกันชนพวกอะไรพวกนี้ใช่ปะใช่เลยนะครับชัดเจน
สีแดงแป๊ดเลยนะ
มาเปิดประมูลครับผม2 ล้านเอาไป <laughs> เฟอร์รารี่อุ้ยจอมปลวก จอมปลวกเพื่อนเตรียมมือทองตรงเนี้ย
ใช่เลยครับ
เนี่ยตรงนี้อาจจะเป็นที่ที่แบบศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะครับเป็นโค้งอันตรายด้วยนะฮะ เฮ้ยมุดเข้าไปดูได้มีอะไรเปล่าเฮ้ยกูเจอของดีเพื่อน ดูดิ มีระเบิดเปล่าวะเพื่อนมีคนแบบมาวางระเบิดไหมอะตุ้มล่ามไหมอะ กูได้ยินเสียงโทรทัศน์ว่ะ นี่กูได้ยินเสียงโทรทัศน์จริงๆนะเว้ยหรือว่ามีเมืองบาดาลอยู่ใต้น้ำวะเพื่อนนี่ทุกคนเอาไปทิ้งมาเพื่อนเฮ้ย
เฮ้ยมีเต่าว่ะตายแล้วว่ะ
เต่า โอเคมาฮะทุกคนเดี๋ยวเราจะพา ลุยใต้สะพานเฮ้ยหาสมบัติก่อนเพื่อนในนี้นะครับน่าจะมีสมบัติพันล้านซ่อนอยู่นะเอาแม่เหล็กมาโยนในนี้ไหมล่ะอาจจะเจออะไร1 2เฮ้ยจะมีสัตว์แปลกๆโผล่มาไหมเพื่อนเฮ้ยถุงอะไร เฮ้ย ฟิล์มรถปะกันต่อครับ ไม่มีว่ะไปกันต่อไปฝั่งนู้นมั่งนู้นมั่ง โอ้ยเสียงแบบแน่นๆแหละแต่กลิ่นนี่ใช้ได้เลยนะวันนี้รู้สึกอึดอัดมากอะมันอยู่แบบติดข้างบนนี่คือรถแล้วนะครับโอ้ขยะเต็มเลยมีเหล็กบ้างไหมเนี่ยมีสมบัติหีบสมบัติบ้างไหมเนี่ย ไป1 2ไป ป้าสมมติว่ามีแบบงูตัวเบ้อเร่อโผล่มางับเราสองคนทำไงเพื่อน เฮ้ยติด อะไรอะสายไฟ ไปดีกว่า ไปดีกว่าเดี๋ยวไฟดูดโอเคเราได้เต่ามาเหมือนมะพร้าวเลยอะโหติดแงกเลยออกไม่ได้ถึงว่ามันออกไม่ได้ดูดิไม่มีรูออกให้มันนะโห โอ้ เต่าน่าสงสารนะเพื่อนดูดิเห็นกระดูกเต่าป่ะใครยังไม่เห็นกระดูกเต่านะครับดูไกลๆที่เนี่ย
ดองกระดอง
โหมันเป็นกระดูกดิข้างในอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
มันคงแบบติดอยู่นานมากอ่ะเอาไปเก็บได้ไหมเนี่ยมีราคาอะไรไหมเนี่ยเพื่อนเฮ้ยมันแข็งอยู่นะถึงมันจะลอกมันแข็งอยู่นะเก็บไว้ของดีเก็บไว้เก็บหมดอ่ะเราย้ายใหม่มาตรงนี้นะครับเปลี่ยนสถานที่นะตรงนี้โคตรสวยเลย เฮ้ยมีคันเบ็ดมาด้วย
เดี๋ยววันนี้ครับจะมาตีปลาโชว์กับเหยื่อ
อันนี้เขาเรียกว่าเหยื่ออะไรนะฮะทำไม
Texas Tig เป็นหนอนยางนะครับผม
นี่
จะใช้เป็นตะกั่ว3 กรัมน่าจะมีนะครับคันที่ใช้จะเป็นคัน
คิดว่าที่นี่มีปลาไหมครับ
Power Strong Slide นะครับ
เอ้ยภาษาอังกฤษได้
ส่วนรอกที่ใช้จะเป็น Viva Speed LO 50นะครับผม
ความรู้มันแน่นจริงๆเลยเว้ยเฮ้ยอันนี้คือปลาอะไรครับที่มันนอนตายๆอยู่ที่เขาหว่านแหขึ้นมา
มีเหมือนจะเป็นปลาซักเกอร์นะครับผม
ซักเกอร์คือพวกนี้
ช็อกเกอร์ปลาดูดหรือเรียกปลาดูดบ้านเรา
อ๋อ พวกนี้คือทำลายระบบนิเวศใช่ไหมฮะ
ถูกครับ
ทิ้งไว้เต็มเลยนะดูดิ
ถูกนะ
โอ้โห
ระวังแก้วด้วยนะ
แก้วหน้าม้า
ฮ่าฮ่าแก้วบ้า
เนี่ยเป็นหมายครับเซียนมือทองบุกเข้ากรุงเทพแล้วนะครับทุกคนฮะ มาเรามาดูกันว่าจะได้หรือเปล่าคือเหยื่อประเภทนี้คือมันจมเหรอครับเซียน
ใช่ครับผม
อ๋อมันก็จะมีเหยื่อที่แบบว่าลอยด้วยจมด้วย
มันจะจมนะ ถูกครับ
มันเป็นที่ลอกหรือเป็นที่เบ็ดครับคือมัน
แล้ว มันเป็นที่เราตั้งหน่วง
อ๋อเอาไม่ไปตรงปลาไปตรงปลา
หนาเกินไปนะเอาไม่ มานะ
มีโอกาสได้นะครับ ตรงนั่นแหละตรงนั้นเลย
ไม่มากนะ
ตรงนั้นเลย
เหยื่อลงถึงน้ำแล้ว
เดี๋ยวกูหลบก่อนเดี๋ยวมันจะวัดใช่ไหม มันจะวัดปะ
ยังไม่วัดยังไม่วัด
เฮ้ยมีโอกาสจะได้
พลาดสายวะ
เฮ้ยตรงนั้นมีลุ้นนะเพื่อนไม่ปึ๊บ ตุ้ม กูเกะกะปะตอนเนี้ย
ไม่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 
ไม่เกะกะใช่ไหมโอเค
ไม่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 เลย
ไม่เลยไม่เลยกูจะตกน้ำอยู่ไปครับผมเดี๋ยวตอนนี้เราย้ายที่นะฮะเดี๋ยวเราไปตรงมุมนู้นบ้างนะคือ location เนี่ยสวยมากเลยนะครับโหมีน้องเป็ดด้วยดูดิ นี่ตรงนี้มันเป็นธาตุน้ำลงไปเลยนี่หว่า
ใช่เพื่อน
โอ้โหเศษปลานอน น่าจะนานมากๆแล้วโอ้โหโคตรเยอะเลยอะแสดงว่าติดแห่มาเยอะมากอะกลิ่นใช้ได้เลย
เหม็นมากเลยนะ ใช่
อ่ะตรงนี้หมายสวยครับ
สวยมากเลย
ปึ๊บ <laughs> อ๋อเป็นเทคนิคทำชิ่ง
เป็นเทคนิคทำคิงให้ร่วงน้ำเอาที่ไหนได้มึงตีไม่แม่น
อ๋อ ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
แปลกใจเสียจริงปลานั้นไม่กินเบ็ดฉัน
ชัวร์เราจะเปลี่ยนเหยื่อนะครับผมเป็นคางคกยางอันนี้คือแตกต่างจากเมื่อกี้ไงครับมันจะลอยตัวกว่า
เนี่ยเป็นตัวนี้นะ มันเป็นใช่ครับเป็นเหยื่อผิวน้ำเราจะเห็นชัดกันชัดๆเห็นกันจัดจะ
เชดโด อันนี้เป็นคันเบ็ดพกพานะเรามาแบบเล่นๆนะเราไม่ได้เอามาแบบจริงจังนะ
ใช่ ถูก
เล่นๆเล่นๆฟ้าบ โอ
ไปหมดเลยไม่รู้
้ยเอาล่ะครั้งนี้ได้แน่นอนดูจากแววตาสีหน้าแล้วครั้งนี้เอาจริงแล้วนะฮะ
เอาจริงครับ
ดูจากแรงมือที่ม้วน
แต่เราจะได้เปล่านั่นแหละ
โอ้ยโอ้ย
ที่อายคนวะ เพื่อน
ลุงพลังจบแล้วเซียนกู
ที่เพื่อนอาย คนเหรอ
จบแล้วอ่ะย้ายมาที่เดิมนะปึ๊บมาลอดใต้สะพานนะเพราะว่า บางทีนะครับปลาอาจจะอยู่ใต้นี้นะมันหลบแดดนะเย็นๆนะเนี่ยถ้าจังหวะที่ปลาฮุบเนี่ยโคตรสวยนะถ้าปลามันกินอ่ะ
ถูกครับ
แล้วเมื่อไหร่จะกินนะเพื่อน
ปลาไม่
เรามาหย่อนแม่เหล็กกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวเซียนมือทองเนี่ยกำลังตกปลานะเซียนมือทองน่าจะได้ตัวใหญ่แน่นอนนะเดี๋ยวเราก็จะมาหาสมบัติหลังใหญ่ๆกันดีกว่าไปแจก FC ทุกคนนะ ไป โอ้ย โอเคไม่น่ามีอะไรนะ แปวมีแต่ตะปูเศษเล็กๆนะนี่แหละ เจอนี่นะครับผมเป็น ตกปลานะสำหรับนักตกปลาก็มาตกกันนะฮะ โอ้โห ถุงขยะ ขอบๆนี่แหละของแท้ เศษก้านเหล็กธรรมดานะไม่มี ว่างเปล่าสะอาดโจ๊ก เฮ้ยเป็นไงบ้างวะได้ปลาบ้างยังเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยอะไรอะ
ปลอมแล้วน่ะเอามาก่อน
ติดมันติดมาเหรอ
ปลอมมาเร็วเอาปลอมมาใช้ก่อน
เอ้า ติดมาจากไหนอะ
ข้างล่างอ่ะเฮ้ย EP นี้เรามาหาเหยื่อปลอมกันนะครับ
มันติดมาตอนไหนตอนแรกกูดึงมามันก็ไม่มีอะไรนะ
จัดมาจัดมา
เฮ้ยข้างล่างเหมือนจะมีอะไรติดมาเว้ยเฮ้ยอะไรอะมาเป็นน้ำจระเข้เปล่า ถุงขยะให้ดึงดิเนี่ยเส้นบางมากคนดูมองไม่เห็นนะโอ้ยเชี่ยอะไรเนี่ยคืออะไรเพื่อน
เฮ้ยครับ
เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ เขาทำไว้ทำไมอ่ะเราจับได้ปะมีฆ่าเชื้ออะไรปะ
แปลว่าใช้ขวดในการตกปลา
ถามจริงใช้ขวดในการตกปลาตกได้ยังไงอ่ะผูกเบ็ดไว้กับคอขวดนะครับแล้วก็เหวี่ยงไปเพื่อให้ ขวดเนี่ยจมลงไปในน้ำ
ไม่ใช่เราจับขวดไว้ดิแล้วก็หมุนขวดแบบในคลิปที่เขาเบี่ยง
อ๋ออย่างนี้ใช้ขวดเนี่ยเป็นคันเบ็ดแล้วก็เอาไอเอ็นเนี่ยพันพันพันแล้วก็ตกปลาพอตกเสร็จปุ๊บไม่ได้ปลาแดกกูก็ทิ้งขวดเอาครับเราย้ายมาตรงใต้สะพานนะบางทีคนแบบมานั่งชมวิวมาอะไรโทรศัพท์อาจจะหล่นลงไปในแม่น้ำก็ได้
ในคลิปแบบนี้
มา เฮ้ยได้อะไรแหวนอะไรเนี่ยแหวนของนางเงือก
เฮ้ยยังเงียบอีกแล้ว
เนี่ย แตกเลยต่อ โอ้โหนี่นะครับเหมาะสมเป็นที่นั่งชิลกันนะครับทุกคนมาเป็นดวงเลยสนับสนุนโดยนะครับโอ้โหเครื่องดื่มนะฮะ
เบียร์
เยอะแยะไปหมดนะครับ
ปลาแล้วก็จะเหวี่ยงแม่เหล็กนะ
ไปเพื่อน โอ้
บุมบอมบุมบอม ได้อะไรไหมครับผม
โอ้โห
โอ้ยตะกร้อ
เฮ้ย ระเบิดไป
ตะกร้อตกปลา
ฝาคือแบบอยู่นานจนแบบว่ามันเหลวเลยอะ
ฝาเบียร์นะครับทุกคน
ดูดิมาเป็นฟองเป็นฝุ่มๆเลยโอ้โห มีทั้งตะข่ายทั้งอะไรเนี่ยโอ้โหเฮ้ย อะไรอะเพื่อน
เหยียบปลอมซะมั้ง
โห ไปกลับบ้านเถอะอะไรก็ไม่รู้
ว่า
อะไรก็ไม่รู้โอเคได้นะครับผมไป เสียงทองวันนี้คุณไม่ได้ใส่มาใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ใส่ครับผม
ไม่ได้ใส่เอาไปพอดีเลยเนี่ยใครสนใจนะครับอันนี้ครับกางเกงนะครับบ็อกเซอร์ครับติดยี่ห้อบ็อกเซอร์นะดูยี่ห้อครับยังใช้งานได้ดีอยู่นะฮะ
เหลืองเชีย
15,000 ครับผมมาเสียไปครับผมมา
กางเกงในนะกางเกงในมือสองเก่าเลย
ไป
เฮ้ยมันหนืดนะเว้ยแต่มันไม่เหมือนมันไม่ขึ้นว่ะเพื่อน
โอ้ โหเศษเหล็กอะไรเต็มเลยอ่ะ
ดูดิ
โอ้ยเชี่ยอะไรอ่ะทอง
เฮ้ยอะไรวะ
เชี่ยอะไรเนี่ย
หุ้ยขวดอะไรวะเยอะแยะไปหมดเอ้ยที่ดักกุ้งเขาเปล่า
คืออะไรอ่ะเพื่อน โอ้ my god นี่คือที่อะไรนะครับ
ที่ดักกุ้งเปล่าเพื่อน
เอาไปได้น้ำป่ะหรือว่านี่จะเป็นที่ดำน้ำของนางเงือกหรือว่ามนุษย์ต่างดาวลงมาเฮ้ยมันแอบหลบอยู่ใต้น้ำนะมนุษย์ต่างดาวอ่ะ
เอ้ยที่ดักกุ้งมา อาจจะใช่
เนี่ยมาใช้หายใจเจาะรูเห็นไหมเฮ้ยสาระคือเอาไว้ทำอะไรวะ
เอาไว้ดักกุ้งไหมครับ
อ๋อดักกุ้ง โอ้โหเสียงแบบซุ่มซ่ามซุ่มซ่ามนึกว่าใครเล่นน้ำ
โอ้
โอ้โห ไปฝั่งนู้นบ้างดีกว่าเพื่อน <laughs> มีแต่ฝาอะไรก็ไม่รู้สมบัติอยู่ไหนวะเนี่ย
ใส่ก็เดิมอีกหน่อยนึง
เหยื่อโคตรเยอะอะ เหยื่อแบบเยอะมาก
เสร็จ เหยื่อปลอมเหรอ
ใช่
เสร็จมือทองได้ไหม เบโบ
ว่าไม่มีอะไรเลยสมบัติเราหายไปไหนไม่รู้ไปเล่นน้ำกันดีกว่าสมบัติเมื่อไหร่จะมาสักที เฮ้ย
ได้อะไรไหมครับผม
โอ้โห ไปกลับอ่างทองกันดีกว่าเพื่อนคือตอนนี้เป็นแบบว่าคนที่แบบว่ามาออกกำลังกายเขาก็มายืนมองนะว่าแล้วเมื่อไหร่เราจะได้รังสมบัติอะไรสักทีวะ
ใช่ พวกมึงทำอะไรกันวะ เฮ้ย
โอ้
โอ้โหเรียบกิ๊กเลย
คุ้มค่าฝามาเดินไปเร็วๆเลยไปเร็วๆนะฮะ ที่
โอ้ย
เอาละ
ช้าง6 ตัว
โอเคกูว่าเราไม่เป็นโรคก็เป็นอะไรสักอย่างเลยนะ ไป โอ้ โหอะไรเต็มไปหมด <laughs> ฝาโคตรเยอะเลยไปนู้นก็ได้ น้ำกระเด็นเข้าหน้า
เสือเยอะช้างเยอะจัดเลย
นี่สวนสัตว์หรือว่าอะไรวะเนี่ย
ไปวันนี้เราจะไปข้างใต้สะพานกันทุกคน
โอ้โห หนักแน่นเอาฝาไปขายแม่งไม่คุ้มเลยโคตรเยอะเลย
ปลาดูดเยอะจังเลยอ่ะ
มาครับผมอันนี้คือ เฟอร์รารี่ปกคลิปคือเฟอร์รารี่แล้วนี่คือความเป็นจริงคือฝาเบียร์เต็มไปหมดเยอะอะไรขนาดนี้ฮะเยอะอะไรขนาดนี้โมโหแล้วโมโหแล้วโมโหแล้วหวังว่าจะได้เครื่องยนต์เฟอร์รารี่กลับบ้านไปเพื่อไปแบบไปขาย <laughs> สรุปปุ๊บแม่งมาหาฝาเบียร์เอาล่ะกูว่าครั้งเนี้ยต้องมีปืนว่ะเพราะว่าคนเนี่ยเยอะมากบางทีอาจจะมีเหตุการณ์แบบมีเรื่องกันอะไรอย่างเงี้ยไป เฮ้ยมันจะมีอะไรเปล่าวะ
เฮ้ยกูได้อะไรขึ้นมาเนี่ยเพื่อน
เฮ้ยอะไรวะน่า
เฮ้ยพระเบรกรถปะ
ชิ้นส่วนรถผ้าเบรกรถเฮ้ยเอาว่ามันต้องมีรถแน่นอน
เฮ้ย
เป็นไงบอกแล้ว
พระเบรกรถมอเตอร์ไซค์
เฮ้ยรู้เลยว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ แม่เหล็กแรงสูงครับผมใครสนใจติดต่อนนท์ไลท์นะฮะมันเดือดดูดแน่นมากเฮ้ยมันต้องมีมอเตอร์ไซค์แน่นอนเอ้ามันจะมีผ้าเบรกได้ไง
จับ
ตึงอยู่นะตึงอยู่นะนี่โคตรตึงอ่ะดูดิ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเซียนอะไรวะ
เฮ้ยรถเปล่าวะเฮ้ย
เฮ้ยเหยื่อเฮ้ยเชือกน่ะ
แห
ติดอะไรวะน่ะทุกคนดูดิ
โหเยอะมากเลยนะ
เฮ้ย คืออะไรวะน่ะเนี่ย เฮ้ยมันอาจจะไม่ใช่ข่ายอาจจะเป็นสมบัติที่เขาแบบว่ารออีกประมาณ50 ปีแล้วเขาค่อยมาเปิดก็เป็นได้แบบรักษาเอาไว้แบบนี่คือเขาจะแบบว่าวางพูดแหแหละมอเตอร์ไซค์อยู่ใต้นี้ชัวร์เพื่อน
โอ้ยหนักกว่าเพื่อน
ไปมอเตอร์ไซค์
เฮ้ยอะไรหนักวะ
อยู่ใต้นี้ชัวร์แล้วมันคิดไงมันจะมีผ้าเบรกได้ไงวะมันต้องมีเจอผ้าเบรกมอเตอร์ไซค์เป็นไปได้ยังไงต้องมี ไป โอ้โห
โอ้ย
น้ำกระจุยอ่ะเฮ้ยอะไรวะเพื่อนคนดูไม่เห็นอีกแล้วโอ้โหไอ้กูอันนี้คือกูไม่ได้กระโดดสะพานนะเพื่อน
เฮ้ยถ้าล่วงไปนี่ฮาเลยนะ
โอ้โห อะไรครับเนี่ย
ไส้ไก่
โห เซ็ตใหญ่แบบ แจ็คพอตนะ โอ้โห สมบัติอยู่ในนี้เพื่อนเอาเปล่าสมบัติ
สมบัติจะมีนะเพื่อนขายว่ะเพื่อน
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยลาก
ไปเอาไปกินเล่นช็อกโกแลตไป
คัดอยู่
มันต้องมีสักอย่างเอาวะ ไม่ต้องก้มไปดูอะลุ้นอะว่าจะได้อะไรเฮ้ย
หอยจุ๊บ
อะไร เหล็กก้อนเว้ย
เฮ้ย
เหล็กก้อนเหล็กก้อน น็อตเฮ้ยมันน็อตมอไซค์หรือเปล่าตอนนี้แบบว่ามาตั้งแต่บ่ายๆนะนี่ก็มืดแล้วมาทำไมกัน ปุ๊บโดนกระจกรถ ปุ้ง โล่งไปหมดเลยไม่มีสักทีวะ ฮะ
มีไหมครับ
มอเตอร์ไซค์อยู่ไหนไม่มีสักที
ไม่ลุ้นเลยนะ
โอ้ไปฝาเหมือนเดิม เมื่อไหร่มันจะได้สักทีสม ไป
ดูว่าจะเจออะไรไหม
มันต้องมีสักหน่อยดิวะ
เจอไหมครับ
ครั้งที่แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยคือแบบจะท้อแล้วย้อนไปก็ไม่เจออะไรสักพักตอนท้ายเจอกระดูกใครยังไม่ดูคลิปที่เราเจอกระดูกนะครับกระดูกมนุษย์นะครับไปดูได้ในช่องนะฮะโอ้ยโอ้โห
ใช่ไหม
เหมือนเดิม ฝาเฝออะไรเหมือนเดิมมันนั่งชิลนะนั่งชิลวะเพื่อน
อืม
โคตรชิลบอกเลยตรงเนี้ย
นั่งเชียวอยู่ริมตลิ่ง
นั่งชิลอยู่ริมเฮ้ยนั่งด้วยนั่งด้วยนั่งด้วยไปชิลเลยป๊อป เหมือนแบบมานั่งพักผ่อนยามเย็นอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีอะไรไปต่อ ชีวิตเนาะช่างน่าเศร้าเหลือเกินเรามานั่งทำอะไรกันเพื่อน
นี่เรามานั่งทำอะไรกันเพื่อนเฮ้ย
เรามานั่งพักผ่อนกันเหรอ
เฮ้ยนนท์
ฮะ เฮ้ยอะไรอ่ะ กำไลเหรอเฮ้ยเนี่ยจะเป็นกำไลข้อมือทุกคนเห็นหรือเปล่า เอามาหาท้องฟ้าเนี่ยจะเป็นกำไล โบราณ <laughs> เศษลวดไปฝั่งนู้นเลยเผื่อมีคนโยนลงมา ไปไกลๆ บรรยากาศยามเย็นสุดยอดที่นี่เนี่ยโอ้ ฝาแล้วก็ตะปูเหมือนเดิมง่วงยังเพื่อนไปหาข้าวกินกันดีกว่า
เฮ้ยแต่บรรยากาศดีใช้ได้เลย
ไป บรรยากาศดีใช้ได้เลย น้ำกระดงกระเด็นเข้าปากหมดแล้วอะไรอ่ะ
เฮ้ย อะไร
แกะไปให้ดูครับ
โยนชิว
ตุ้ม เฮ้ยอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เนี่ย
ๆโยนชิวๆนะ
เฮ้ย ไปไม่แน่นะเฮ้ยตึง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 ดูดิ
เฮ้ยตึงว่า
ตึงอยู่นะเหนื่อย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 นะเฮ้ยอะไรอ่ะมันลอยขึ้นมาด้วยอ่ะเฮ้ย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 โอ้
เฮ้ยเพื่อนอะไรเนี่ยดำๆอ่ะ ไม้ไผ่นะ
ท้อว่ะเดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยนะลากเลยระบบลากไป ปึ๊บ มืดแล้วอ่ะเราลากเลยเดินไปเลยเพื่อน โอ้ฝามันเดิมเฮ้ยเจอตังอย่างเงี้ยเหล็กรูทุกคนน่าจะมองไม่เห็นเลยนะเป็นเหล็กรูนะทำไมไม่มาสักที
แต่ว่ามีอย่างสิ่งที่อยากเจอ
ไป เฮ้ยมีบางสิ่งที่อยากเจอนั่นคือเธอ
คนจริงใจ
นี่
เฮ้ยแถวนี้ว่าแต่เลย
เอาเลยเฮ้ยตึงนะ ตึงนะตึงอะไรวะ
ได้อะไรไป
กูเสียวติดเหล็กใต้วะ
โบเปล่า
แม่งหลอกกูให้ดีใจปุ๊บโดนรถฝั่งนู้น ตุ้มตาม คุ้มค่าครับผม ฝา ไป ตุ้มตามไปเดินกันต่อเดินกันต่อรัวๆเนี่ยมันตึงๆเพื่อน
ไม่ได้ตกน้ำตูมตามไปนะ
เฮ้ยกล้องดูดิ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 ถ่ายดูดิมาดูดิดูดิ
เฮ้ยถุงอะไรอ่ะ
ไม้พายหรือเปล่าเฮ้ยเพื่อนอะไรอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอาจจะมี ปลาหมึกยักษ์อยู่ ไปฝั่งนู้นเลยครับ ตูม เฮ้ยเพื่อนดูดิมันเหมือนได้อะไรมานะ เฮ้ย
เฮ้ยทุกคนเฮ้ยป่า
อะไรอ่ะ เฮ้ยผ้าอะไรวะผ้ายันเปล่า
ขยันเปล่าใช่ไหมครับ
ใช่ปะผ้ายันป่ะเพื่อน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ผ้าเช็ดหน้าให้ฉัน
หน้าของฉันหน่อย
หน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมาจบ
ได้ไหมเพราะฉันทำ ปุ๊บทีนี้เราลากเลย เราเดินแบบชิวๆเลยเพื่อน พร้อมนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยเพื่อนได้ปะเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
มีอะไรติดมาด้วยนะ
เป็นคลิปที่เริ่มท้อจริงๆแล้วหมด ความหวังนั่งน้ำตาลิน
หาปลา
ปลาไม่กิน
ให้กิน
มาทิ้งแม่เหล็กอะไรของมึงไปนิดนึง ฮึบ ตูม ไป
บึงนวเมน
บึงนวมินใครคนแถวนี้นวมินนะกดติดตามไม่นนด้วยไป
ไปใจไปแล้วว่ามีคำล่ำลา
เฮ้ เฮ้
แรปเฉย
เอาวะมันต้องมีดิวะ มอเตอร์ไซค์โซดากูท้อแล้วเฮ้ยเอ้ยไม่เอาแล้ว ทิ้งแล้วเฮ้ยแต่ยังคุ้มนะเว้ยท้อไม่ได้เราคุ้มเราเจอกระจกเฟอร์รารี่ครับชิ้นส่วนเฟอร์รารี่ครับ
เออเจอพระเบรกรถ
คุ้มค่า <laughs> มีได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ
คุ้มค่า ถูกครับ
พอได้ไม่ก็ได้แล้วเจอขวานหน้าบ้านทรงไทยนะเอ้ยตึงนี่ตึงเพื่อน
เฮ้ย
อุ้ยตึงจริง ดูดิ ดูนี่ดูวิธีกูดึงดิ
เฮ้ย
ไอ้ตึงจริงดึงไม่ขึ้น เพื่อน
ติดอะไรวะ
เพื่อนดึงไม่ขึ้นว่ะ
ติดเสาไฟเปล่า
หีบสมบัติหีบสมบัติแน่นอนเอาล่ะรวยแล้วเพื่อนรวยแล้วรวยแล้วรวยแล้วรวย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 แต่เขือนะแล้วก็เหลือแต่ดูมาตั้งแต่คนเยอะแยะนะคนแม่งกลับมาแล้วเพื่อนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะมันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างครับทุกคนนะแต่ผมเคยเจอกระดูกใครยังไม่ดูไปดูในช่องนะครับเจอกระดูกมนุษย์อะโคตรหลอนนะไปดูได้นะโอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะเฮ้ยคลิปไม่ค่อยแจ้งเตือนทุกคนรบกวนแบบว่าให้ทุกคนกดยกเลิกติดตามทีนึงแล้วกดติดตามใหม่ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้นะฮะพี่หาตัวเองดิ
แต่คือ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับเพจของผมนนท์วันไลฟ์และก็แม่เหล็กของเขา
ไม่เลยครับไม่ได้อะไรเพื่อน
มาช่วยกันอุดหนุนกันด้วยนะครับ
ป่ะ
สามารถหาของที่หายของเราได้นะแบบกำไรเหล็กหรือว่าสร้อยพระอะไรนี่นะครับผม
กำไรเหล็ก ใช่ใช่ใช่เก็บขยะเก็บขยะครับ
สนใจติดต่อสอบถามนนท์วันไลฟ์นะครับ
ได้ครับผมมาแล้วก็มาเก็บขยะนะครับที่เรานี่ไว้โอ้โห ฝานี่เยอะสุดๆนะ ฝานี่เยอะจริงไปทุกคนเจอกัน